สวัสดีจ้ามินีแซ่บเวอร์ มื้อนี้สิไปแกงเทโพนะจ๊ะ แกงเทโพไปเค็มค่ะ จ้ะจ้ะนี่คือน้ำกะทิแล้วก็เครื่องปรุง น้ำพริกก็มีค่ะตะไคร้ผิวมะกรูดขมิ้น พริกไทย กะปินะคะ ใส่ขมิ้นไปหน่อยเป็นสูตรของปักใต้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะแกงให้ดูจ้า ให้เดือดขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง จ้ะ เดือดหน่อยหนึ่งนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เริ่มจะเดือดแล้วค่ะ นี่คือปลาที่ยานีจะใส่นะคะ นี่ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอาหัวใส่ก่อน หัวใส่ก่อน หาง ตัว นี่ตัวเบ้งๆเลยค่ะ เบ้งๆเลยค่ะ หาง จ้ะ ดูเลยค่ะ ดูเลยจ้ะ แกงเทโพผักบุ้ง ทีนี้เย็นนี้ก็จะใส่พวก นี่คือหอมแขกนะคะ หอมแขกเป็น ของภาคใต้ค่ะใส่แทนน้ำมะขามเปียก ใส่ลงไปเลย อันนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ ของอัมพวาค่ะ ใส่ลงไปเลยเป็นแว่นเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ยานี้ก็จะมาใส่เกลือนะคะ นี่คือเกลือค่ะ นี่คือชูรส รสดีค่ะ รสดีอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดนึง นะคะ ก็นี่ก็เป็นน้ำปลา เป๋าฮื้อค่ะ น้ำปลาแท้สูตรระยองค่ะใส่ลงไปเลย วันนี้อยู่คนเดียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปเลย น้ำตาลเป๊ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำตาลเป๊ะ อืมนี่ค่ะ น่ากินบ่คะ อืม วันนี้ฝนตก นั่งกินบ่ได้ แต่ต้องเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ มาดูนะคะ อืม ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาสองตัวนี่โลหกขีดค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นเอาผักบุ้งลงแล้วนะคะ ผักบุ้งลงยุบ ผักบุ้งลงแล้ว นะ ให้ผักบุ้งมันยุบก่อน ใส่ส้มมะขามเปียกก็ได้นะคะ ส้มแขกก็ดีค่ะแต่ส้มแขกมัน มีก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันแหละ แต่นี่ ยายนีชอบกินมะขามแขกส้มแขก ค่ะดูสิคะ ดูใกล้ๆเลยเบือบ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  ต้องเคี่ยวให้ ปลาสุก ผักบุ้งสุก นะคะ อึ๊บ อึ๊บกลับ กลับ กลับให้มันลงข้างล่าง อืม อืม นะ เดี๋ยวใส่น้ำกะทินิดนึง จ้ะ อืม ต้องเคี่ยวสักพักอะค่ะ พักใหญ่ๆเลยค่ะ อืม ค่ะ ปลาตัวใหญ่มากเลย กลัวมันจะไม่สุก กลัวจะไม่สุก อืมอือ ค่ะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่เฮือนไผเฮือนมัน คิดฮอดหนาก็ส่งไลน์หากันนะคะ เออเฮ้ยเออเฮ้ยกลัวปลาไม่สุกเออเฮ้ยลงไปเถอะแม่ อืม เออ อืม แค่นี้ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปนี้ มิสนีแซ่บเวอร์